ชมต่อคลิปที่2นะครับนี่อยู่ที่คอกพี่เกตนะครับ พี่เกต ปีนี้ไม่พูดถึงเรื่องวัวซื้อขายแล้วครับพูดแต่เรื่องวัวชนนะครับ3ตัวเข้าวินทั้ง3ตัวเนาะ
3
ชนที่ทะเลหลวง3ตัวเข้าวิน3ตัวเลยนะครับเมื่อวานก็ติดตัวหนึ่ง200,000
300,000
300,000แล้ว
อ้าว300,000นะ
ข้างละ300,000ชนวันที่เท่าไหร่พี่
29 30ไม่รู้
ครับผมของพี่เกตนะครับไปให้กำลังใจกันนะครับสนามทะเลหลวงครับ
ลูกเลี้ยงกำลังจะมา
<laughs> ไม่ห่วงขายวัวแล้วครับดูคอกวัว
ลูกเลี้ยงบังสังหัวเขา
<laughs> คอกวัวล้างแล้วครับไม่มาขายวัวเดี๋ยวจะโดนยึดคอกนะ <laughs> มาดูตัวนี้ครับ ทรงพ่อวัวของพี่เกตนะครับราคาเท่าไหร่พี่
55,000
ราคาร้องเนาะ
ราคาลอง
มีไม้มาไหลให้ดูหน่อย ชื่ออะไรนะ
ไอ้โบ
ชื่อไอโบ้ <laughs> นี่นะครับมีตราเรียบร้อย TIT 114นะครับ เขี้ยวอะไรพี่
คือ2
ฟันแท้2ซี่ครับผมทรงพ่อวัวครับทับได้เลยพร้อมผสม ตัวนี้นะครับ 55,000 ครับของพี่เกตครับ แล้วก็2ตัวเล็กนี่ตัวละเท่าไหร่ครับ
27,500ราคาลอง
27,500 เอาเราร้องนะครับ 27,500 ก็คู่ละ 55,000 ครับ
55,000
ราคาร้องอยู่นะครับ2ตัวนี้นะครับ แล้วมี
ตัวดำ50,000ทองรับประกัน
ตัวเมียนะ
เมียนั่นขายหมดแล้ว
เอาคู่แม่ลูกนี้ก่อนนี่แม่ลูกใช่ไหม
ขายแล้ว 51,500
เท่าไหร่พี่ 51,500 ราคาขายแล้วลูกตัวผู้หรือตัวเมียพี่
ตัวผู้
ลูกผู้ด้วยเอา นี่นะครับขายแล้วนะครับ นี่ก็แม่บามันใช่ไหม
ประมาณ
เท่าไหร่พี่
แม่ประมาณนะ
ครับ
45,000 แม่ลูก
ขายแล้วเนาะ
ยังไม่ได้ขายราคาลอง
นี่นะนี่แม่ลูกนะ ลูกตัวผู้เหมือนกัน แต่ตัวดำนี้ไฮไลท์ของงาน เท่าไหร่พี่
ลองไว้49,000ทอง
40,000 ท้องแน่นอน
รับประกัน แท่นอนรับประกันเลย
ประมาณกี่เดือนพี่
5-6 เดือน
นมลงแล้วนะ ครับนมเริ่มลงแล้วครับ
หัวไปทองมันจะหด
ครับรับประกันท้องนะครับ 49,000 ต่อรองได้เนาะพี่เกต
ได้
ต่อได้ครับพี่ โอเคครับผมข้อของพี่เกตนะครับ ไม่มาอีก2นัดโดนยึดแน่นอน นี่ ดูสิครับ <laughs> ไปห่วงวัวชนซะแล้ว นี่ ตัวนี้ 27,500 ราคาร้องนะครับ
พันกว่า6,000 กว่า
มาถึงข้อของลุงทันนะครับมาใหม่ๆสดๆร้อนๆกันเลย
เนี่ย หมายจะได้ลงเสร็จแล้ว
ครับผม
เรียบร้อย
ครับชุดนี้มีกี่ตัวครับลุง
นี่มี17 16 17 ตัว
ราคาครับ
ราคามันมีตัวชุดถีตัวที่ว่าตัวละ29,500ตัว
ครับ 29,500 นะครับ
เนี่ยชุดเนี่ยชุดเนี่ยชุดเนี่ยมี
ตัวนี้นะครับ ที่มีสะพายเนี่ยนะครับ 29,500 นะครับมี 4ตัว
เนี่ยถีตัว ตัวนี้นะ นั่นแหละ
ตัวนี้ด้วยนะครับ 29,500 นะครับ
นั่นตัวนั้นตัวน่ะนั่นตัวน่ะ
ตัวที่2ครับตัวนี้
นี่นะตัวนี้นะ ที่มีสะพายไอ้น้อยสองตัวนั่น
ครับ ครับ
ข้างในอ่ะ
ครับไล่ดูกันนะครับใจเย็นๆนะครับ
ตัวแดงเข้มเนี่ยตัวนี้เนี่ย
ตัวที่หันหน้ามาเนี่ยนะ
หันหน้ามาเนี่ย
เดี๋ยว
ตัวนี้ตัวเนี่ย
ตัวนี้นะครับ 29,500
ตัวนี้ ไอ้
29,500
ตัวใหญ่ตัวเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
มีสะพาย
ตัวใหญ่เนี่ยมีสะพาย
4ตัวง่ายๆ29,500มีสะพายทั้ง4
ครบ ที่ไม่มีสะพายตัวละ7,500เนี่ยชุดนี้
27,500มีกี่ตัวครับ
มีห้าตัว
แบบนี้นะครับมี5ตัวครับ
มีห้าตัวหลุมนี้
นี่นะครับ ตัวไหนอีกครับ
หลุมนี้ ข้างในตัวป่ะ ข้างในตัวตัวนี้ตัวมั้งเนี่ย เนี่ยกอ เนี่ยตัวเกี้ยงเนี่ย
27,500นะครับ
ครับนี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวลำไอ้ตัวลำบึกเนี่ยตัวลำบึกเนี่ย
นี่นะครับคู่นี้นี่ นี่ก็ล่ำครับ
เนี่ยตัวลำเนี่ยมีห้าตัว
27,500ครับ
ตัวนี้ตัวเนี่ย
ครับ
ตัวไหนตัวสวยอะ
ครับแล้วมีราคาไหนอีกครับ
ตัวยกหัว อันนี้5,000กว่า นี่รอยนี้รอยนี้
ไหนครับ 25,000กว่าครับ
5,500เนี่ยรอย 5,500
ครับ มีกี่ตัวครับชุดนี้
สี่ตัว
4ตัวเหมือนกัน
นี่สี่ตัวเนี่ย5,500เนี่ย
ครับ
เห็นว่า5,500สี่ตัว
ครับ
แล้วก็ที่ผอมๆอีกสามตัว
3ตัวราคา
ไอ้นั่นมันหย่อน5,000หน่อยอ่ะ
อ๋อต่ำ25,000มีอีก
มีสามตัวเฮ้ย
มี 24,000 กว่าถึง
ห้า
29,000 กว่าใช่ไหมสรุปนี่นะครับ
จ้า เนี่ย
นี่นะครับ
เนี่ย
ราคาแบบนี้
ไอ้นี่7,000 กว่าตะเกียเนี่ย7,000กว่าเนี่ยที่ดูแค่เนี่ยกอนี่สองตัว
7,000 กว่า 27,000 กว่านะครับ นะครับ นี่ด้วย
ตัวเนี่ย
ครับ แบบนี้ก็ 5,000 กว่า
นี่ตัว ไอ้นี่
หรือ 7,000 กว่า
หก ไอ้นี่ชุด6,000กว่าเนี่ย
ได้ครับผมครับผม
6,000 คน เอามาเฉลี่ยได้ถูกได้หย่อนไปไม่ต้องกลัว
ครับครับครับมีมาใหม่ๆเลยนะครับของลุงทันนะครับ
มีไหม เด็ด
นี่นะครับมาเลือกได้เลยนะครับ
นี่ นี่ใหญ่คู่ใหญ่นี่
ครับผม คู่นี้ของลุงอวดนะครับ 68,000 ครับราคา ร้องนะครับตัวละ 34,000 นะครับ2ตัวนะครับ 68,000 ครับ อายุประมาณเท่าไหร่ครับลุง2 ปีได้นะครับอายุประมาณ2 ปีนะครับ 68,000 ครับต่อรองได้ครับ ชุดนี้7ตัว ร้อง 37,500 บาท โอ้อายุดีนะ ชอบเท่าไหร่ก็มาต่อกันได้ของลุงอวดนะครับอยู่ตลอดนะครับ ลุงอวดอยู่ประจำที่ตลาดของเรานี่ตลอดเลยนะครับ นี่ 37,500 7ตัวครับสเปคเข้าขุนนะครับ แล้วคู่นี้นะครับ ขายไปยังครับ ยังนะราคาร้องนะ ร้อง 55,000 นะครับเป็นชาโลเล่ครับหัวโล้นนี่ เป็นคู่นี้นะครับ นี่สนใจมาดูได้นะครับของลุงอวดนะครับอยู่ทั้งวันครับ ครับคอกนี้ของในกิ๊กนะครับ วังแดดมากี่ตัวครับ
มาสามตัวครับ
ขายไป2
ครับขายไปสอง
ครับผมขายตัวนี้นะครับ เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวละ40,000ครับ
นี่ 40,000 บาทนะครับโชว์ความหล่อให้เราดูเอาไล่บนให้ดูหน่อยครับ ไล่บนให้หน่อยครับ นี่นะครับขาวกับดำนะครับคู่นี้นะครับ 40,000 บาทครับ แล้วเหลือตัวนี้เท่าไหร่
30,000 กว่าครับ
30,000 เท่าไหร่ครับประมาณ
33,500
ครับผม น่าซื้อนะครับ 33,500 ครับตัวนี้วัวเป็นวัว เหลือนะครับ ของนายกิ๊กวังแดดครับมากี่ตัวมา3ขายได้2ครับผม ชุดนี้9ตัวนะครับ 35,900 บาท ราคาเดียวกันเลยใช่ไหม
ครับ ราคาเดียวกันหมดนะครับ
ครับ คนเลี้ยงนะครับจากจังหวัดตากนะครับทำยาพร้อมเลยครับหมอแป๊ะมาบริการทำยานะครับฝังหูครับ ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ในตลาดมีบริการนะครับโทรติดต่อได้ ไม่ต้องไปทำเองที่บ้านครับไปถึงบ้านก็ลงกินอาหารได้เลยครับ
ไม่ก้มหัวให้ใครครับ
ให้หมอจัดแจงให้เรียบร้อยเลยครับยากแค่ไหนหมอก็ทำได้นะครับ คนเลี้ยงมีหน้าที่จ่ายเงินแล้วก็ เทอาหารอย่างเดียวครับนี่นะครับ 35,900 บาทครับ สูงยาวเข่าดี เรียบร้อยแล้วฝังหูแล้วนะครับฮอร์โมน นี่เป็นบำรุงคาโตซานนะครับเขาใช้คาโตซานครับ น้ำสีชมพูเนี่ยแล้วแต่คนจะใช้นะครับ แต่เจ้านี้เขาใช้อย่างดีครับคาโตซาน คาโตซานก็ขวดละ300แล้วก็ใช้ถ่ายพยาธิโอ้เข็มบินอีกแล้ว ถ่ายพยาธินะครับ เรียบร้อยครับ พ่นสีทำสัญลักษณ์ครับ หรือว่าจำได้มีสีกระป๋องไหม เอาอะไรมาทำสัญลักษณ์หน่อยครับว่าทำแล้วเดี๋ยวจะทำซ้ำสองนะครับ นี่เป็นของพี่อบต.เชิดนะครับ ค่าบริการคิดยังไงครับหมอ
ตัวละ40 บาทเนี่ยยาเขา
ตัวละ ครับผมตัวละ40 บาทนะครับราคายังคงที่ ครับยาเป็นของเจ้าของวัวนะครับ7ตัวนะครับ 35,000 ราคาร้องครับของนายยงมาจาก บรรดาลันหอยครับ นี่นะครับ7ตัวนะครับ 35,000 ยังอยู่นะครับยังอยู่มาดูได้เลยวันนี้นะครับ จากบรรดาลันหอยครับ 35,000 ชุดนี้7ตัวนะครับของลุงแอวมาจากลันหอยนะครับร้อง 36,000 นะครับราคาร้องนะครับ ไปขุนได้เลยกับชุดเมื่อกี้นะ 36,000 กับ 35,000 ราคาร้องนะครับ ของลุงแอล ก็ของนายงนะครับ นี่นะครับน่าจะเป็นวัวที่จะเข้าชุดกันได้นะครับ แบบนี้ 36,000 นะครับ ชุดนี้4ตัวนะครับร้องตัวละ 35,000 ใช่ไหมครับ
ครับครับ
35,000 นะครับ4ตัว อายุดีสีดีครับ ใครที่จะไปเข้าขุนนะครับ นี่3ชุดเนี่ย ได้เลย 35,000 ราคาร้องนะครับต่อได้ หรือคัดเอาก็ได้นะครับคัดเอาก็คุยราคากันใหม่นะครับ นี่สวยครับ ใช้ได้ครับ แล้วตัวนู้นอีกตัวนึงเท่าไหร่ครับ
เจ็ดลองว่า
ครับผม ตัวนี้ตัวโตนะครับ 47,000 ครับราคาร้องครับ ตัวนี้ร้อง 47,000 นะครับ คอกนี้9ตัวนะครับหมอต้นมาจากสุพรรณบุรีซื้อไว้นะครับ ไปขุนเองนะครับ 37,500 คือราคาขายครับ 37,500 นะครับไปขุนเองที่สุพรรณบุรีนะครับ ปั๊มตัวต่อเต่านะครับหมอต้นหมอต้น สวยๆครับ ชุดนี้ คัดซื้อได้แจ๋วจริงๆครับ เท่ากันทุกตัวครับอายุเท่ากันทุกตัวไม่มีตัวด้อยตัวอ่อนเลยนะครับ นี่ครับ นี่ ตัวนอนนี่ก็ยิ่งแก่ดีครับแก่ดีนะครับ 37,500 นะครับเตรียมเดินทางครับ
ไอ้พวกข้างในโตๆมั้ง
ข้อของทีมงานม่วงนะครับชุดนี้ขายแล้วนะครับพ่นสีทำยาแล้วเรียบร้อยขายไปเท่าไหร่อาม
42,500ครับ
ครับผมกี่ตัวครับ
18ตัวโกชุดเนี้ย
เท่าไหร่นะ
18ตัวครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมไล่ดู
ดูนะครับวัวเข้าขุนนะครับ 42,500 ไปขุนที่จังหวัดตากของเราเนี่ยนะครับ หมดเลยนะครับชุดนี้หมดเลย ให้ดูกัน ผัดฟันทุกตัวเนาะ
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ใกล้ๆ2 ขวบนะครับบางที่เกินก็มีก็ที่เขี้ยว4อะไรมีนะ
ครับครับ
ถูกปะ
ดูสเปคนะครับดูสเปคนะครับ
สวยดิ
สวยจริงครับ 42,500 นะครับย้ำราคากันอีกทีนะครับ ไล่ไปไล่มาเนี่ยไล่กลับเหมือนเดิมครับพี่ขอดูลายตัวหน่อย
ถูกปะ
นี่
เฮ้ย
ส่งฟรีใช่ไหม
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีนะครับในเขตอำเภอเมืองตากนะครับส่งฟรีครับ ชุดนี้ทำยาแล้วนะครับเจ้าของเขาซื้อยามา ถ่ายพยาธิบำรุงครับซื้อยามาแล้วแล้วก็มาวานให้ทำเขาวานให้ทำใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ต้องจ้างนะครับวานทีมงานม่วงให้ทำนะครับ ไปดูอีกครับ ห้องนี้ราคาครับ
คอกนี้ 34,500 ครับ
กี่ตัวครับ
คอกนี้14ตัวก็
ครับผม ไล่ขึ้นมาดูครับ หน้าแก่นะครับ
ไม่ มีไม่ใช่อยู่คู่นี้
มีตัวไหนไม่ใช่
ตัวนี้กับตัวเหลืองเดี๋ยวแยกให้
อ๋อได้ตัวที่พ่นสีนะครับเนี่ยที่ใช่นะครับ ใช่หมด 34,500 ครับทำยาพร้อมแล้ว ยาเจ้าของเขาซื้อนะทำให้นะครับ ทีมงานม่วงทำให้ฟรีครับส่งฟรีครับ
ฮะ
ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ 38,500ก็
ขายไปยัง
ขายแล้ว
อ๋อ
คู่กับตัวนี้
นี่ 38,500 นะจ๊ะ นี่ 34,500 จ้า
มันมี 38,500 คู่นึงครับนี่ คู่กับตัวนี้
นี่อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ 38,500 นี่ ชุดนี้ 34,500 กี่ตัว
14 ตัว ครับ
14 14 กับ 18 เป็น 32นะเจ้าของเดียวกันเนาะนี่ ไปขุนเองครับที่จังหวัดตากนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตาก โอเคครับชุดนี้สเปคดีครับ ของทีมงานม่วงครับ ตัวเมียของลุงอำนวยครับมาใหม่4ตัวนะครับเป็นสายเนื้อไหม หรือว่าเลี้ยงได้
มันจะเลี้ยงได้ครับ3ตัว
ตัวนี้เนื้อ
ตัวนี้ เนื้อครับเลี้ยงไม่ได้
เลี้ยงไม่ได้นะครับ
ลำปี
เป็น ผ่านสงครามมาครับตัวนี้อ้าวเปิดราคาหน่อยครับ
เป็นลำปีหายแล้ว ครับผม ตัวนู้น3ตัวครับ
ครับ
ตัวละบอกไว้ตัวละ34,000ครับ
ราคาร้องนะครับ
ครับผม
เป็นแม่วัวมาหรือไงวัวดีหรือไง
เป็นไม่ออกครับ วัวดีครับวัวดี ภาคลูกมาเป็นวัวฝูงครับ
ใช่ พากลูกมานะครับ แต่ไม่ท้องเนาะ
มันมีพ่อคุมฝูงอยู่นะครับ
ท้องไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
ตัวละ
ลองไว้ตัว34,000ครับ
ครับผมนี่นะครับ
ครับผม
1 2 3นี่ครับ
ครับ
แล้วตัวดำนี่ครับ
ตัวแดงต้องเป็นเนื้อครับครับ
ต้องเป็นเนื้อราคาเท่าไหร่ราคาเนื้อ
22,500ครับ
22,500 ราคาร้องนะครับ
ครับผม
ต้องไปหาพี่น้องภาคอีสานนะครับ
ใช่ครับ
ขายให้ต้องขายให้พี่น้องภาคอีสานนะครับแบบนี้นะครับ
สายเนื้อ
เป็นละหายแล้วครับนี่
ครับผม
เนื้อครับผม นี่ ชุดนี้ชุดเมื่อวานนะครับยังอยู่นะครับสนใจก็
ครับชุดเมื่อวานยังอยู่ครับ
มาดูได้
3ตัว
ครับผม นี่ 34,000นะครับราคาร้องนะครับ
ครับผม
ชุดนี้8ตัวนะครับพี่หนุ่มอู่ทองซื้อไปนะครับ 43,500 ไปขายที่อู่ทองนะครับ8ตัวครับสเปคแน่นอนจะส่งโดยพี่ปรีชาปานพันธ์ นี่ครับพี่ปรีชานะครับจากจังหวัดกาญจนบุรี 43,500 ครับสเปคดีแน่นอน พี่น้องที่อยู่ภาคกลางนะครับอยู่สุพรรณบุรีนะครับ อยากจะขุนวัวก็ไปซื้อที่บ้านพี่หนุ่มได้เลยครับอู่ทองครับ ชุดนี้8ตัว 43,500 นะครับ ราคาที่ซื้อนะครับโดยประมาณ ค่ารถอีกตัวละ500นะครับ เขามีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ ไปลูกไปขึ้นรถง่ายๆ ไป8ตัวครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายใส่10ล้อนะครับ มาถึงก็พี่วีระครับ10ตัวครับชุดนี้10ตัว ลองตัวละ 36,500 นะครับ ชุดนี้นะครับ 36,500 ครับ เป็นวัวสำหรับเข้าขุนนะครับ นี่13ตัว 42,000 ครับราคาร้องนะครับต่อได้ครับ ของพี่ละมีติดคอกอยู่ตลอดนะครับ มาทุกวันก็เจอวัวพี่ละทุกวันครับ ครับ 42,000 ครับราคาร้อง ต่อได้ ชุดนี้ก็ใช้ได้ครับมาคัดมาเลือกเอาครับ สำหรับเข้าขุนนะครับ นี่ก็ 36,500 ครับ นี่ครับ วัวหน้าขุนเยอะนะครับวันนี้วัวสำหรับเข้าขุน ครับผมสำหรับสุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ นัดนี้ซื้อขายกันพอใช้ได้ครับ ท่านไหนเอามาแพงก็เหลือ ท่านไหน <laughs> ราคาเอามาถูกก็ขายได้กันได้ครับผม ราคาไม่แน่ไม่นอนนะครับอยู่ที่คนซื้อด้วยครับผม นะครับคนซื้อเยอะก็ราคาขึ้น คนซื้อน้อยก็ราคาลงครับคนซื้อก็กดได้นะครับ วัวจะเข้าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วัวเข้าวันเสาร์อาทิตย์วัวออกวันจันทร์วันนี้นะครับฝากติดตามไว้ด้วยครับตลาดนัดโคกระบือวังประจบครับ ออกวันจันทร์นะครับ ถ้าอยากจะมาซื้อแล้วออกเลยก็ให้มาวันจันทร์นะครับแต่ก็จะเป็นวัวเหลือเนาะแต่แนะนำให้มาซื้อกันวันเสาร์ครับวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่พี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ